ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงคม คนเมืองอุบลนะครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาเบิงไรหน้าสวนผสมผสานนะครับ พิกัดกะโย บ้านไทยเสรีหมู่13ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ มาพบกับ พ่อไพฑูรย์ศรีหานะครับ ประธานสพกนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอยู่ในสวนผสมผสานนี่1 ไร่เนาะคุณพ่อเนาะ หนึ่งไร่ประมาณ1 ไร่เนาะที่ว่าให้ผสมผสานนี่
เฮ็ดเบิดนั่นแหละครับในพื้นที่ คือ เฮ็ดเกษตร คือเป็นแปลงเงินไรนาสวนผสมนะครับแปลงของผมเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดนั่น20
ครับครับ
ไร่
เฮ็ดจังไดครับใน20 ไร่นี่ให้
แต่ว่าก็ภายในพื้นที่ของเงินผมเนี่ยผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็มีการ ปลูกพืช สามระยะ คือสั้นกลางยาว สั้นก็คือพวกพืชผักสวนครัว กลางก็พวกบักนาวบักฮุงหมู่นี่นะมะนาว มีมะนาวมีฮุงแล้วก็พวกระยะยาวก็มีเนี่ย
อ๋อครับครับ
ไม้ยุ่งไม้ย่างเนี่ย
ต้นไม้ยืนต้นเนาะครับเนาะ
ต้นไม้ยืนต้นแล้วก็มีการปลูกพริกไทยแซม
โอ
ตามต้น้ไม้
ครับเขาเอาย่างมาทักไปเบิ่งเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งสิ
พื้นที่ของผมมี20 ไร่ก็มี
ซื้อนี่
บักพร้าวนี่เนี่ยครับ
โอ้ต้นไม้ยืนต้นเต็มเลยพุ่นน่ะ
ครับ
แม่นเบิดน่ะ
เป็น เป็นเงินฝากไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับครับมันยาวๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ครับ
มันยืนต้นมันถาวร
แล้วก็
ต้นมะพร้าวมันก็มีเด่นมะพร้าวน้ำหอมบ่ครับนี่
ข้าวน้ำหอม
โอ้
กำลังออกหมากกำลังเป็นหมาก แล้วก็
ครับ
พื้นที่ของผมจะมีการ บ่เป็นหยังดอก
โอ้นี่บ่ครับเลี้ยงปลาในนาข้าวบ่ครับนี่
ครับ
ผลเพิ่นปลูกกันต้นมะพร้าวนั่นก็ครับพี่น้อง
ครับ
มะพร้าวน้ำคันธนาพุ่น มีตอพร้อม ตอก็มีครับพี่น้องพุ่น
อาชีพเสริมก็ต่อ <laughs> ออกพรรษาไว้ต่อการ
การเลี้ยงต่อเคยเห็นล่ะการเลี้ยงต่อ ในสวนเนาะ
ครับ
ร่วมกับการนั่นเลี้ยงปลาในนาข้าวพร้อม
ครับ
ปลานี่มีปลาอย่างนี้ครับนี่ก็ได้
หน้านี่เนี่ยก็มีปลานิ่นกับปลาตะเพียน
โอ้เนาะ พุ่นน่ะ แจกแต่แซ่บคือกันพุ่นน่ะต่อมันก็มี บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ
ตามข้างหน้าก็ปลูกไม้ยืนต้นนะ
โอ
ไม้ผลเราจะเฮา
้
สิ มักแบบใด
พุ่นน่ะครับ
พูดละ
นี่เป็นคลองใส่ไก่เขาว่าคลองใส่ไก่ไหลห้อยมันมีปลาอยู่บ่ยามฝนน่ะ
นี่แหละ
เนาะปลามันเป็นที่เป็นดีเป็นต้อนผมต้นน่ะ
ครับมีโตง
เป็นดีตัวน่ะเป็นตรงผมตัวน่ะ โอ้คักหลายคักหลาย สุดยอดเลยเพราะความสุข หลายเลยเนาะ
ขนาดบ่ได้เกลือปกติผมบ่ได้เกลือเงี้ยเด้อครับมันใหญ่ของมันเอง
สุดยอดเลย ธรรมชาติเนาะ
แต่คนไทยมุมนั้นทั้งหลาย
เพราะว่าก็มันก็บ่มีหมองออกไปอยู่แล้วมันมองสาเฮาอยู่แล้วเนาะ
ครับ เปิดท่อผมก็ใส่ท่อเนี่ยผมมาเปิดท่อที่มันก็ลงที่ละบัดนี้ย่ำมันนะ
เนาะ ที่หน้าอยู่หันประกาศแล้วมันมีหวย <laughs> เลี้ยงมันกับมีมันเลย
การ การว่านขังโยมันไปหามา
ซื้อมามันบ่นี่
ไปหาเอานี่แหละหาเอาน้ำมัน
ฮะ น้ำปลาน้ำดงนี่นะ
ป้าน้ำดงว่า
โอ้ ครับเนาะครับเนาะคุณน่ะปลาแตกก็แซวเลย นี่เดี๋ยวให้อะไรคือมะพร้าว น้ำหอมแล้วก็ต่อ
เนี่ยใช่มุมนี้มัน
ว่า
เนี่ยปลาก็ต้องเป็น ต้นไม้ผมบ่ค่อยได้ นั่นปานใดดอก
โอ้ปลานี่น่าเขาคนเลย พี่กับแม่นบ่ดี
ครับ
ต้องคล้องใส่ไก่นี่นะคล้องใส่ไก่เนาะ
มันนี่แหละความใส่อ้อมไป
โอ้มาเบิ่งได้ดูบางทีมันก็มีหน้าเขาอีกเลย บ่ล่ะ โอ้เป็นตะยูแห้งเป็นตะยูแห้ง มาปีนั้นมาใหญ่ไปนี่นี่ต้นไม้เนาะ ครับ มันจะเลี้ยงกันบ่บ่คันเนียน
มันนั่นแหละ
เนาะมันจะเลี้ยงมันน้ำบกออก นั่นยังไง โอ้อะไรใช่ยังนี่ฟ้าของที่บน
ที่แรกผมว่าจะผ่ารอบตอนนี้เฮ็ดบ่ทัน
โอ้ ปลารอบไม่ปลาออก
ครับ คือว่าจะอนุบาลป่าก่อนนี่นะ ได้กิน
หมูคนเลย
เกียร์ย่ายไว้เนี่ย
หมูนี่หมูพันธุ์มันมาครับนี่
ครับหมูพันธุ์เนื้อ
โอ้มีตัวใหญ่เอาใส่หัวอาหาร จังไหนครับ
ใส่หัวอาหารนะค่ำ
ให้มือนึงจักเทื่อครับ
การให้อาหารนี่คือเช้าช่วงเช้าแล้วตอนเย็น
โอ้สองเทื่อ
ตอนแรกนะ ให้ มื้อละสองเที่ย
หมูตอนนี้ประมาณจักเดือนนะครับเนี่ยครับ
หมู3 เดือน
บ่
เต็มวันที่20ของยาเนี่ย
โอ
เดือน้เต็ม 3 เดือน
เอามาแต่น้อยแต่ได้เนาะแต่น้อย
ครับ
บัดนี้ประมาณจักเดือนครับได้ขาย
ว่า4 เดือน
โอ้บ่ยังบ่โดนตัวนี้
4 เดือน
เป็นหมูขุนเนาะหมูพันธุ์เนาะ ข้าวเดียวได้ขายบัดนี้มันก็สิไหลพุ่นหมอกเหียมันบัดนี้ปลากินพุ่น
ครับล่างลงพุ่นแล้วใส่ท่อลงให้หน้าไปแล้ว
โอ้ อาหารปลาก็ธรรมชาติเท่านั้นกินขี้หมูขี้หยังบ่ต้องให้อาหารกัน บ่ต้องอัน โอ้
เราอยู่
ศูนย์
ศูนย์นั่น ฟาร์มตัวอย่างของนั่นบ้านนั่นน่ะ บ้านนั่นห้วยหินลาดนะ
โอ้อยู่ที่ล่าง
ฟาร์มคือของคือจิตที่ห้วยหินลาด
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับโอ้
พอดีโอเคครับ
น้ำไหลอยู่เนาะพอดีเนาะ
พื้นที่มันแต่ว่าเหมาะสมในการเฮ็ดแบบนี้
โอ้นี่มันปลานิ่น
7 ปีครับ
โอ้ ใหญ่นึงครับ จะน่าก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนได้เด้นี่เรื่อยได้เด้นี่ ตัวนี้
ไว้ให้ลูก
ไม่อายุยาว
ครับ
อายุยาวอายุสั้นอายุกลางอายุยาว
เป็น เงินหัว
อันนี้มันมีครบหมดเลยนี่บักนาวบักเนื้อบักพริกบักเขือบักฮุง ต้นไม้ครบหมดเลยครับอย่างนี้หมูก็มีไก่ก็มีปลาก็มี นะครับตลาดจะนี่เพิ่นคือหานล่ะ
คือเฮ็ด นาเจ้าของมันเป็นตลาดสำหรับเจ้าของ
ครับ
เวลาเราอยากบ่ต้องเข้าไปหาซื้อในหมู่บ้านจังซี่นะ
ครับครับอันก็สุดท้ายนะครับเนาะ ก็ที่สิ่งอย่างที่ฝากครับพี่กับน้องครับผู้ที่สนใจ อันนี้เรื่องของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่นะครับมันดีจังไดเนี่ยครับ
คือการเฮ็ดเกษตรยั่งยืนเกษตรของรอบเก่าเฮานี่ ที่จริง ข้อดีหนึ่ง เฮามีของดีแล้วเฮาบ่เฮ็ด มันบ่แม่นเกษตรทางเลือกนะมันเป็นเกษตรทางรอด
ครับครับ <laughs> เสียทางหลอดนะครับเนาะ
ครับเกษตรทางรอด
เออ
ข้อดีก็คือ หนึ่ง เฮาเฮ็ดทุกอย่างเฮาเฮ็ดเกษตรบ่แม่นเฮ็ดเกษตรเชิงเดียวปลูกไม้
อืม ครับ
ทุกชนิดสั้นกลางยาว
อืม
เฮ็ดการประมงเฮ็ดการ ปศุสัตว์อหย่างต่างๆอยู่ในพื้นที่หม่องเดียวกัน
ครับ
แต่ละปีเฮาสิมีรายได้ตลอด
โอ้
รายได้เท่าไหร่ หน้าฝนเฮาก็เลี้ยงปลาไว้ขาย
ครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ครับ
ปลูกผัก พืชผักสวนครัวอย่างต่างๆนี่แหละ
ครับ
รายได้มันสิเข้ามาอยู่ตลอด
ครับ
ข้อดีที่สุดก็คือลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้
อืม
ครอบครัวมี อยากมีกิน
ครับ
บ่จำเป็นต้องไป แล่นเข้าหา ร้านค้าอาหารการกินเพราะว่าคู่มื้อนี่ อาหารการกินของคนนี่อยู่ร้าน
อยู่ตลาดเบิดแล้วติครับ
อยู่ร้านเบิด
ครับแม่นอันนี้เขาไม่ต้องไปตลาด
อันนี้เฮาบ่ต้องไปตลาด
มีเบิด ครับมีเบิดเนาะอยู่เนาะ
ครับเฮ็ดพื้นที่เจ้าของเป็นตลาด เหลือกิน
อืม
ขายแจกพี่แจกน้องไปค่ะแหละ
<laughs> ครับครับโอ้ยดีเลยครับดีดีดี ครับก็
ไปเบิ่งเงินมุมนั่นไป
ครับอยู่หม้องนี้ก็งามเลยเนาะโอ้ยสุดนะไป ก็ เดี๋ยว อัน ท่านพี่น้องเฮา อัน สนใจเนาะครับเนาะให้มาเบิ่งศึกษาดูงาน น้ำพอไพฑูรย์เนาะไพฑูรย์ศรีหาประท่านสพก
ครับ ศูนย์สปกเครือข่าย
เครือข่าย
ด้านไร่นาส่วนผสม
ครับบ้านไทยเสรีเนาะ